ครับสวัสดียามเย็นนะครับ นี่คือสวน เล็กๆน้อยๆนะครับที่ ได้ ผสมเล็กผสมน้อยนะครับ สร้างขึ้นมา มีเวลา ดูแลตาม กำลังนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาดูแล ก็สะสมปลูกมา ก็ประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับ สะสมปลูกมา ก็จะอยู่ได้ประมาณนี้นะครับ นี่สวนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดพัทลุง นะครับ ก็จะ ขุดแบบผสมผสานทำแบบผสมผสาน นะครับ โดย ก็คือเนื่องจากที่นี่เนี่ย น้ำมันจะขัง นะครับ ก็เลย ขุดคู รอบสวน เพื่อที่จะให้น้ำนั้น ได้ระบายได้แล้วก็ เอาดินเนี่ยขุดขึ้นมา เพื่อที่จะให้ ปรับพื้นที่ของสวนเนี่ยนะครับ ให้พื้นดินเนี่ยมันสูงกว่า น้ำแล้วก็ให้น้ำเนี่ยมันระบายลงไป ในคูน้ำ นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้น เมื่อมาปรับแบบนี้นะครับ ก็ตามแบบ ทฤษฎีของในหลวงประมาณนั้นนะครับ หรือ ที่เขาเรียกกัน แบบโคกหนองนา นะครับ หรือ อีกภาษาหนึ่งก็คือสวน ผสมนะครับ แต่ของผมเนี่ยมีแต่โคกกับหนอง ไม่ได้มีนา นะครับ นี่เวลา ตอนที่ปลูกไปนะอันนี้ก็เริ่ม มี กล้วยนะครับกล้วยน้ำว้า นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ เรียกบ้านภาคใต้บ้านเราเขาเรียก ผุดช้างแต่ภาคกลางไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเรียก อะไร นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นลองกองนะครับ คือปลูกไว้ หลายอย่างครับมะม่วงหิมพานต์ไม้สัก พวก มะนาว มะพร้าวมังคุดนะครับทุเรียนบ้านทุเรียน หมอนทอง นะครับแล้วก็พวกกล้วยเนี่ยก็ผสมผสานไปกล้วยไข่กล้วยน้ำว้า นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ4 ปีนิดๆนะครับ ก็ เริ่มดูเป็นป่านะครับ เริ่มดูเป็นสวนป่าแล้ว มันรู้สึก เวลาเรามา เดินชมเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ บรรยากาศที่ รู้สึก เป็นธรรมชาตินะครับ บางพื้นที่ตรงนี้ในตรงนี้จะเป็นเนื้อที่5ไร่นะครับเนื้อที่5ไร่ ตรงนี้ก็จะเริ่มทึบแล้วนะครับ เริ่มมีต้นไม้สูงตรงนี้อาจจะเป็นทุเรียนบ้านนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดมันแสงมันรำไร นะครับตรงนี้ก็จะเป็นมังคุดติดกับต้นมะพร้าว นะครับ แล้วก็ ติดกับต้นทุเรียนบ้านเนี่ยนะครับเนี่ยต้นเนี้ยจะเป็น ต้นเนียงนะครับ ต้นเนียงนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นทุเรียน หมอนทองนะครับ ก็แต่ละอย่างเนี่ยก็จะปลูก ไม่พร้อมกันนะครับ บางต้นก็ปลูกไว้เมื่อ4ปีที่แล้วบางต้นก็เพิ่งลงเมื่อปีที่แล้วนะครับ ต้นนี้ก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับมันก็จะมีหลายรุ่น ต้นนี้ก็จะเป็นต้นจำปาดะนะครับต้นนี้ก็ประมาณ3ปี นะครับ ต้นนี้ก็หมอนทองก็ได้ ปีกว่านะครับก็จะเห็นว่าผสมผสานกันไปนะครับแต่ใช้ ทุนเนี่ย ไม่เยอะเพราะว่า แต่ถ้าภาพรวมเนี่ยมันก็หลายตังค์เหมือนกันแต่ว่าหมายถึงที่ว่าไม่เยอะเนี่ยก็เพราะว่า ทยอยปลูกนะครับทยอยปลูก อย่างนี้ก็ หมากนี่ก็มีประมาณ 200-300 ต้นนะครับหมากเนี่ย นะครับ แล้วก็ มันจะเป็น หมากนี่จะปลูกไว้ริม รอบๆคูน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไผ่ เขาเรียกว่าไม้ไผ่ไผ่ป่านะครับก็เอาไว้ เหมือนจะปลูก ใครจะปลูกถั่วนะครับถั่วฝักยาวหรือว่าจะปลูกแตงค้างเนี่ยเราก็สามารถใช้ ไม้ไผ่นี้ได้นะครับ ก็ไผ่เนี่ยก็สารพัดประโยชน์นะครับก็ปลูกไว้ <coughs> บ้างนะครับ <coughs> ไม่แต่ที่นี่ไม่ได้ปลูกมากนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ต้นมังคุดต้นนี้ก็ ปลูกไว้ก็ประมาณ ต้นนี้ก็ประมาณ4ปีนะครับ4ปี ตรงนี้ก็จะเป็น คูระบายน้ำลงไป ในลำห้วยนะครับ ลงไปในลำห้วย ก็ มีการขั้นแนวรั้วลวดหนามรอบสวนนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้ เนื้อที่ตรงนี้ก็ ประมาณ ไม่ใช่ประมาณเนื้อที่ตรงนี้ก็5ไร่5ไร่ครึ่งนะครับ นี่มังคุดนี่ก็ อีกไม่นานก็น่าจะได้ กินบ้างแล้วนะครับ <coughs> ที่เพราะว่ามังคุดตรงเนี้ยจะปลูกก่อน <coughs> ที่อื่นนะครับ จะปลูกก่อนต้นอื่นประมาณ 6-7 ต้นนะครับ เวลาฝนมันตกเนี่ยนะครับ มันก็จะเต็มคูน้ำเนี่ย ตรงนี้เราก็ต้องทำระบายน้ำขุดออกไป ให้มันเป็นกลองไส้ไข่เขาเรียกว่ากลองไส้ไก่ ลงไประบายน้ำ เพื่อที่จะไม่ให้ระดับน้ำเนี่ยมันเยอะเกินไป เพราะถ้ามันเยอะเสมอขอบคูเนี่ยมันก็จะทำให้ ดินเนี่ยมันอุ้มน้ำแล้วทำให้ ราก ต้นไม้เนี่ยมันเน่า ไอ้ต้นไม้บางต้นเนี่ยมันก็ชอบน้ำแต่บางต้นเนี่ยถ้ามัน ชื้นน้ำเกินไปเนี่ยมันก็จะรากเน่าแล้วก็ตายอย่างมะพร้าวกับหมากเนี่ยไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นพวก ทุเรียนเนี่ยมันจะตายได้ นะครับ นี่ก็ผสมผสานทุเรียนผสมมะพร้าวมังคุดมะพร้าว นะครับ ต้นสะเดาก็มีนะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยนะครับก็จะเป็น ผสมผสานเหมือนกันหมดนะครับ นี่ก็ จะเห็นว่าเริ่มเป็นสวนป่าแล้วนะครับ เริ่มเป็นสวนป่าแล้ว มะพร้าวก็เริ่มได้ผลผลิต นะครับ ก็ เพิ่งสอนเป็นก็ประมาณ 20-30 ต้นนะครับ ก็ ถือว่า ถ้าพูดถึงเรื่องของจิตใจนะครับ ก็คือ มันทำส่วนตัวเนี่ยก็ มันมีความสุขกับสิ่งที่มี แต่ว่าเราอย่าไปพูดถึงเรื่องของ รายได้หรือว่ากำไร นะครับ เพราะว่าเรื่องการเกษตรเนี่ยมันเป็นการ สะสมเสบียงอาหารนะครับ ปัจจุบันและอนาคต นี่ ต้นนี้ก็กล้วยน้ำว้านะครับ สะสมอาหารปัจจุบันและอนาคตนะครับ เพราะ มันเป็นสิ่งที่ ยั่งยืนนะครับ ที่เขาบอกว่า อะไรนะ เงินทองเป็นของมายา ข้าวปลานั้นคือของจริง ไม่ได้หมายความว่าเงินทองมันไม่สำคัญไม่ใช่นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้สำคัญที่สุด นะครับ เพราะเราได้เงินมาเราก็ต้องไปซื้อ ของพวกนี้มากินอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าเรามีไว้บ้างเนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยประหยัดครัวเรือน แต่นี่นะครับไอ้ต้นนี้ก็เป็นปักเหลียง แต่นี่5 ไร่กว่าเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่า มัน สะสมไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะ พูดง่ายๆว่า ตั้ง5 ไร่เนี่ยเรากินไม่หมดหรอกครับ แต่ถ้าเรา สะสมแล้วก็มันเจริญเติบโต ขึ้นเนี่ย แน่นอนว่า มันจะต้องได้ขายแน่นอน เพราะฉะนั้น เราพื้นฐานเนี่ยก็คือเอา เรื่องของ ปากท้องก่อนเพราะคนเราพื้นฐานก็คือปัจจัย4เรื่องอาหารการกินแต่เมื่อมันเหลือกินเหลือใช้ นะครับมันก็สามารถที่จะ ขายได้ฝั่งนู้นนะครับนี่ตรงนี้เป็นคลองขั้น มะพร้าวนะครับเห็นไหม ก็ เริ่มเห็นว่ามัน เริ่มเติบโตขึ้นจริงๆนะครับ ถ้า เวลาผ่านไป5ปี10ปีเนี่ยนะครับ มันก็ยิ่งมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวบ้านเนี่ยก็จะยิ่งเจริญเติบโตแล้วก็มะพร้าวบ้านเนี่ยยิ่งโตยิ่งสูงยิ่งดกนะครับ ซึ่ง อายุเนี่ย ก็เกือบ100 ปีนะครับเรา ก็เรียกว่าลงทุนครั้งเดียวมันก็ได้นาน อันนี้ก็บอกว่า คนที่ปลูกมะพร้าวเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่เกียจค้านแต่จริงแล้วมันไม่ใช่ นะครับก็คือ เราชอบแบบไหนเราก็ ทำแบบนั้นเพราะว่ามะพร้าวเนี่ย นะครับ เราไม่ต้องไปดูอะไรมันมากมาย นะครับเพราะว่า ถึงเราใส่ปุ๋ยน้อยหรือไม่ใส่เลยเนี่ย มันก็ให้ผลผลิตนะครับ ตรงนี้ทุเรียนนะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าฝนมันตกมานานสักหน่อย แล้วก็ ไม่รู้ว่ารากจะเน่าหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็มะม่วงเขียวเสวยก็ยังไม่ได้ออกลูกนะครับ ในโซนตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวกทุเรียน นะครับทุเรียนหมอนทองแล้วก็ มังคุดมะพร้าว นะครับตรงนี้ก็เขาเรียกว่าลิ้นจี่ไร้เม็ด แต่ไม่รู้ว่าก็ต้องรอดูนะครับว่ามันไร้เม็ดหรือเปล่านะครับ ต้นนี้นะครับลิ้นจี่ไร้เม็ด สั่งมาจากอินเทอร์เน็ต นะครับ ตรงนี้ก็โซนนี้ก็เห็นไหมมะพร้าวเนี่ย ก็ประมาณ 5-6 ต้นก็เริ่มได้ผลผลิตต้นนี้ก็เริ่มดกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็หมอนทองสลับกันไป นะครับ ตรงนี้ มะพร้าวเหมือนกันในตรงนี้ก็3 ปีครึ่งก็เป็นออกลูกแล้วนะครับตรงนี้ไอสายพันธุ์ผมก็ไม่รู้ว่าชื่อสายพันธุ์อะไร นะครับแต่ว่าไป จองไว้ เมื่อ 3-4 ปีก่อนนะครับนี่ก็หมอนทอง ตัวนี้ก็มะพร้าวบ้านเหมือนกันนะครับ ก็คือส่วนใหญ่เป็นมะพร้าวบ้านมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกไว้ก็ ประมาณ9 ต้น 10 ต้นนะครับนี่ก็ผักเหลียงใบใหญ่ นะครับ ผักเหลียงใบใหญ่ ตรงนี้โซนนี้จะเป็นหมอนทองประมาณ 7-8 ต้นนะครับเนี่ยเห็นไหมหมอนทอง ตรงนี้ก็จะเป็น ชมพู่ ชมพู่นะครับ เรียกว่า ชมพู่ภาคใต้ก็เรียกว่าน้ำดอกไม้ นะครับเนี่ยก็จะเห็นว่าเริ่มออกดอกบ้างแล้วเนี่ยเริ่มออกดอก มันเริ่มเป็นบ้างแล้วหวานมากครับหวานมากเนี่ย เริ่มออกดอกแล้ว ก็ มีความสุขนะครับ อยู่กับธรรมชาติ บางทีเราเหน็ดเหนื่อยทาง ร่างกายหรือทางจิตวิญญาณทาง จิตใจเนี่ยเราก็มาเดินบำบัดนะครับมาเดินบำบัด มีต้นไม้เป็นเพื่อนก็ มันก็หายเหนื่อยนะมันก็หายเหนื่อย ความสุขของเราชีวิตคนเรามันก็ แค่นี้นะครับก็ เราก็เป็นแค่นักท่องเที่ยวในโลกใบนี้ บางคนก็70-80ก็ไปแล้วบางคนก็ไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตที่ ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองกับครอบครัว นะครับแล้วก็อย่าไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนใคร นะครับเราก็ ถือว่าเราก็มีความสุขแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นส้มโอ ต้นนี้จะเป็นส้มโอ สีแดงแต่ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรละนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ เป็นต้นหมากนะครับหมากก็ปลูกไว้ ตอนนี้ก็ นี่สายน้ำก็อยู่ประมาณนี้นะครับ มะม่วงก็มีหลายต้นนะครับมะม่วงเบาเขียวเสวย มะม่วง โซนทางภาคสั่งเม็ดมาทางภาค อีสานนะครับก็ หลายสายพันธุ์ครับ แต่ว่าไม่ได้ไปซื้อ ต้นกล้าต้นพันธุ์จากร้านก็คือปลูกกับเมล็ดนะครับนี่มะนาวบ้านนะครับ มะนาวบ้าน ก็ปลูกไว้สับปะรดก็ปลูกไว้บ้างไม่เยอะนะครับ ก็นี่คือรีวิวภาพรวมนะครับในสวนแห่งนี้นะครับ ก็ เป็น ความสุขเล็กๆน้อยๆของคน บ้านนะครับที่ เราใช้เวลา ว่างให้มัน เป็นประโยชน์นะครับนี่ก็ได้สร้างบ้านไว้หลังเล็กๆไว้อยู่นะครับไว้อยู่ นะครับพักผ่อนถ้าใครมาเหมือน เพื่อนๆญาติๆมาเนี่ยก็สามารถที่จะ มา พักผ่อนที่นี่ได้ นะครับมาพักผ่อนที่นี่ได้ ข้างหลังบ้านเนี่ยนะครับก็จะเป็นคลองเหมือนกันเป็นคลองเหมือนกัน เนี่ยนะครับ ก็คือที่ขุดไว้เนี่ยคลองที่ขุดไว้เนี่ยจะเป็นคลอง รอบๆสวนทั้งหมดครับก็คือ พายเรือได้เกือบทั้งแปลงอ่ะนะครับ <coughs> ลึกนี่ก็ประมาณ5เมตร6เมตร7เมตรก็มี4เมตรก็มี เพราะว่าถ้าไม่ลึกเนี่ยมันก็จะดินมันจะไม่พอ นะครับ นี่ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมก็ปลูกไว้ประมาณ9ต้นนะครับ9ต้น ปลูกไว้ให้มันมี ไม่ครบก็เกือบครบนะครับ อันนี้ใบมะกรูด นะครับ มะกรูดอันนี้ก็ ใบย่านางนะครับใบย่านาง นี้ตอนนี้ก็เป็น ขิงนะครับขิง อันนี้ก็ ใบราไว้แกงป่า นะครับ นี่ก็เป็นพวก แก้วมังกร นี่ก็เป็น ภาคใต้ก็เรียกผุดช้าง หงอมนะครับแกงกะทิไก่ แกงไตปลานะครับ หอมเป็นสมุนไพรด้วยแล้วต้นนี้ก็เป็นต้นม่วง ไว้ต้มกระดูกหมู ต้มกระดูกวัวเครื่องในวัว นะครับ นี่ก็จะเป็น มะม่วงหิมพานต์นะครับก็มีไว้ประมาณ 30-40 ต้นนะครับ ก็คือ พูดง่ายว่ามัน มีหลายอย่าง นี่ก็จะเป็นนาผักบุ้ง อันนี้ก็เป็นผักบุ้ง บ้านๆนะครับไม่ใช่ผักบุ้งจีนนะครับ แกงส้มไว้ผัดอะไรก็ได้หมดนะครับตำก๋วยเตี๋ยว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำกลางสวนนะครับเชื่อมต่อกับคลอง คลองน้ำหรือว่าเขาเรียกว่าคลองไส้ไก่ นะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้และตรงนี้ลึกประมาณ7 เมตรนะครับ เพราะตรงนี้เมื่อก่อนมันจะต่ำที่สุดแล้วก็เลยขุดให้เป็นลงลึกไป นะครับ อันนี้ก็เป็น ไผ่ลืมแล้ง นะครับไผ่ลืมแล้ง ตรงนี้ก็จะเป็น คอกไก่ เมื่อก่อนก็เลี้ยงไว้ประมาณ100 ตัวทีนี้ งูเหลือมมากินซะบ้าง หมา มาไล่กัด ตายเสีย70-80 ตัว นะครับก็เลย ก็คือไก่บ้านเนี่ยมัน หนีมันก็เรียกว่าเอาตัวรอดไม่ค่อยเก่ง นะครับก็เลยเปลี่ยนแนวคิดใหม่ก็เลยไป เมื่อวานก็เลยไปซื้อไก่ ไก่แจ้มาเนี่ยนะครับในไก่แจ้ก็2คู่ก็ว่าจะพวกไก่แจ้เนี่ยมันเอาตัวรอดได้ดี งูเหลือมสัตว์ป่าอะไรมาทำร้ายมันยากเพราะว่ามันเอาตัวรอดได้ดีมันบินเก่ง นะแล้วก็เอามาขังไว้เมื่อเอามาขังไว้นี่ขังไว้ได้หนึ่งให้มันที่มันคุ้นกับที่นะครับเนี่ย ก็เห็นเอามาแล้วเห็น วันนี้ก็วางไข่ นะครับวางไข่แล้ว นี่นะครับ เนี่ยไข่นี่2ใบแล้วนะครับ2ใบแล้ว ไก่แจ้นะครับมันก็ ขยายพันธุ์ได้ รวดเร็วนะครับ ก็ให้มาผสมกับไก่บ้านด้วยก็จะมีไก่บ้านอยู่3ตัวแต่ว่าพ่อพันธุ์ไก่เนี่ยก็จะเป็นไก่แจ้ นะครับแต่ว่าคอกเนี่ยกว้างไปหน่อยนะครับกว้างไปไหนก็กว้าง4เมตรยาว8เมตร นะครับก็แต่ว่าอยากจะขยายให้ได้เป็นหลายร้อยตัวไปเลยจาก2คู่เนี่ยเพราะว่ามันขยาย พันธุ์ได้ เร็วมากเลย นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ ส่วนนี้อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็น ต้น เล็บครุฑ นะครับก็ไว้เจียวไข่ไว้ ทอดมัน นี่ก็ส่วนนี้ก็มีมะละกอไว้บ้าง5-6ต้น ก็เริ่มออกลูกบ้างแล้วนะครับเริ่มออกลูกบ้างแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโรงพักโรงปุ๋ยโรงเก็บของ นะครับ ก็ รีวิวก็อยู่ประมาณนี้นะครับในสวน แปลงนี้นี่ก็อยากว่า จะเก็บเผามันยังเผาไม่ได้ฝนมันทางใต้เนี่ยฝนตกวันเว้นวัน เนี่ยเข้ามาเดือนวันนี้ก็วันที่ วันนี้วันที่23มกราคม 2567แล้วนะครับฝนยังไม่ขาดช่วงเลยยังตกอยู่เลยนะครับ ยังตกอยู่เลยเนี่ย พื้นยังแฉะเลยนะครับ ก็แต่ถือว่าทางบ้านเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์เรื่องน้ำเนี่ยไม่ต้องกลัว นะครับและที่นี่เนี่ยก็เป็น เวลาฤดูแล้งก็จะมีน้ำจากอ่างเก็บน้ำบ้านเรามีอ่างเก็บน้ำก็ประมาณ 10,000 ไร่นะครับเนี่ย แต่ถึง ไม่ใช้น้ำชลประทานหรือว่าน้ำสวนไอ้น้ำ อ่างเก็บน้ำเนี่ยที่นี่แปลงเนี้ยน้ำไม่เคยแห้งนะครับมันสมบูรณ์มาก มันสมบูรณ์มาก เพียงแต่ว่า ดินเนี่ยธาตุดินเนี่ยมันไม่ดีนะ แต่ตอนนี้เนี่ยพอเริ่มปลูกมีต้นไม้เริ่มเติบโตขึ้นเนี่ยนะครับ ใบไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มเป็นปุ๋ย ให้กับต้นไม้ได้นะครับ ก็วันนี้ ก็ นำสิ่ง ดีๆมา ฝากกันนะครับ ถ้า ชอบใจตรงไหน นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กัน บ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วย ผมเป็นคนพัทลุงพูดภาษากลางเนี่ยไม่ชัดที่เขาเรียกว่า ตองแดงนะครับ <laughs> ตองแดง แต่ก็พอฟังรู้เรื่องกันนะครับ ชาวพัทลุงก็จะพูดแบบนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ บรรยากาศยามเย็นวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ